สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้ก็เอาพระมารีวิวนะครับผมก็ถือว่าพระผ่านการใช้อย่างโชคชนนะครับผมก็ ถือว่าเป็นทิมนิยมบีนะครับผมมือรองนั่งที่สภาพก็โอเคอยู่นะครับผมวันนี้วันนี้ก็จะขึ้นตาข่ายมุงนะครับหรือว่าลาบผักชีนะครับพวกองผักนะครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับว่ามันจะเห็น,นชัดเจนขนาดไหนนะครับ ลาก,กัชีหรือตะไคร่มุงนะครับอันเนื่องจากเกิดจากการหลอมโลหะนะครับผมหลอมโลหะการใช้ไฟนะฮะหรือว่าโลหะหลายชนิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทองแดงสังกะสีนะครับผม ที่ไม่เข้ากันนะครับผมหรือว่าเป็นการที่ความไฟนะครับผมมันมันไม่สม่ำเสมอกันนะครับผมหรว่และก็โลหะก็ไม่สามารถที่จะหลอมเข้ากันนะครับก็เลยทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เป็นลากผักชีนะครับผมแล้วก็หรือเลยกอีกอย่างหนึ่งก็ ไข่มุ้งนะครับผมะอันี้เห็นชัดเจนนะครับผมอันี้เห็นชัดเจนนะครับผมก็คับเป้าก็ยังคือว่าโอเคนะครับผมคับเป้าก็ยังเห็นชัดเจนนะฮะยังคือยังมีร่องรอยการเนี่ยขับเป้าดำเนี่ยครับผมก็เรียกว่าผิว นี่ก็เห็นเม็ดกวดเม็ดทรายนะครับผมตรงนี้เห็นชัดเห็นชัดหรือเปล่านนเห็นชัดไหมน,นี้ครับผมตรงที่คืว่าเข่านะครับผมขินยากเหลือเกินครับนะครับผมที่เป็นขาวๆาวนะครับผมเม็ดกวดเม็ดทรายฝังอยู่องพระคับเบ้านะครับผม ก็ถือว่าเนื้อวันนี้ก็เป็นเนื้อคล้ายๆกับอ่ากลับเป็นเนื้อผิวมันเทศนะครับผมก็นะครับเบาส่วนส่วนจมูกกับตาท่านนะครับผมก็ใช้งานอย่างแบบสมบุกสมบันนะครับผมผ่านมาหลายกว่าปีแล้วครับผมแต่ว่าสิ่งที่พี่พิเศษสุดนะครับผมอ่าคาบเป้า ที่อยู่ในตานะครับผมหรือว่าตามซอกอคอนะครับผมตามซอกริ้วคีวอนนะครับผมสังคาตินะครับผมยังผูกใช้งานหรือว่ายังยังมีร่องรอยอยู่นะครับผมเนี่ยตรนี้คือล่าำปึกเลยนะครับผมตะ,ะาขาายมุ้ง บนศีสะัะของท่านก็ออมีร่องรอยเรียกว่ารอยพุนนะครับผมหรือว่ารอยปลายเข็มก็ส่องดูดีๆก็จะมีเม็ดกวดเม็ดทรายนะครับผมอติดอยู่กับองค์พระนะครับผมองค์นี้พิเศษนะครับผมพิเศษตรงที่ว่าความคมชัดนะครับผมของ จีวรนนะฮะสังฆาติลำบึกนะครับดูนิ้วนะครับผมดูนิ้วนะครับผมดูคาเป้านะครับผมเนี่ยครับเป้าก็องค์พรก็จะมีตาข่ายมุงหรือลัผักชีขึ้นเต็มนะครับชัดอยู่นะอันนี้ก็ถือว่า องค์าที่ค่อนข้างคิดจะดูง่ายนะครับผมด้วยหลักกายภาพนะครับผมอธรรมชาตินะะฮที่บ่งบอกถึงการหล่อโบราณนะครับผมก็วันนี้ครับก็เอาความคลาสสิกความสุดยอดนะฮะ ตะไคร้มุ้งนะครับโลหะได้อายุนะครับผมครับมุ้งคับเบ้านะครับผมเลี้ยวที่วันคมมากนะครับผมคมนะควันนี้ก็เอา ความสวยงามความครับเซ็นะครับผมมารีวิวนะครับเป็เป็นปความรู้กันนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ